เฮ้ยเบียร์ใกล้หมดอ่ะทำไงดีอ่ะหาเงินใช้ดีกว่านะซื้อเบียร์มา
ไปไหนอะ
เออไปบ้าล่ะพาไป
จะดีเหรอ
ดีนะไปเปล่า
ที่ไหนวะ
เออแถวนี้เนี่ย
แน่ใจแล้วเหรอ
นะไปดิ
เฮ้ยปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮียเราด้วย
อะไร
เรา เฮียมืดแล้วเปิดไฟฉายได้แล้ว
เฮ้ยนั่นมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเราด้วย
ไปถึงภาษาส่วนตัว เฮ้ยมีของมีค่าเยอะเลยอะ
เฮ้ย
รวยแล้วกู มา ซื้อเหล้าอะไรกินดีกว่า แปลกๆว่ะ
เฮ้ยเฮียไฟอยู่ไหนวะ
อ้าว
เฮ้ย
เซ็ง เฮ้ยเอาของดูดีกว่าไหม
มาดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วไง โดนอำแล้ว
ว่างั้นแหละ
ตอนหยิบโทรศัพท์ เงินมี มาถึงบ้านเดินไปมา เอาไง
มาทำไงอ่ะ
โดน ช่างมันเถอะ มาดูพรุ่งนี้เช้าเผื่อ นั่นกลับเหมือนเดิมสงสัยตาลาย
โอ้ย
เซ็ง ไอ้เปิดไฟโคตรแสบตาเลย เอ้ย ห้องน้ำเอ้ยอย่ามาห้องน้ำก่อน เฮ้ยทำไมไฟมืดวะ เฮ้ยน้องอะไร เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องเฮ้ยเดี๋ยวเปล่าน้อง เดี๋ยว
เชี่ยเขาจะโดนของคืนเลยมึงเฮ้ย
เฮ้ย น้องสงสัยมึงเคลียร์เปล่าแล้วไปนอนพักผ่อนก่อนได้ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ามาอีกทีนึง แล้วไปนอนก่อนนะ อย่าอย่า เฮ้ยอย่า
เอาของกูคืนมา
แม่งเอ้ยโดนแล้วไง ตื่นเถอะน้อง ว่ากลับไปคุยตอนนี้ดีกว่าว่ะ เมื่อกี้เจอ ไอ้ว่าเมื่อกี้ก็เจอเหมือนกัน ไปเถอะ แม่งกระเป๋าหายไหนวะ ไหนวะ กูลงไว้ไหนเนี่ย
ไหนอะ
ไหนวะ
เอ้าไอ้เหี้ย
เอาอยู่นี่ว่ะ เออนี่ไปเถอะแม่งแต่เช้านี่ว่ะ
เจ้าของกูไปอีกไหม